สวัสดีครับผมหมอตี่นะครับนายแพทย์พิสุทธิ์ปิยกิรติกุลนะครับจาก Dr. Story ความดันโลหิตสูงมันสัมพันธ์กับอาการน้องชายไม่ค่อยขึ้นอย่างไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆท่านอาจจะมีคำถามแบบออกแนวแบบแปลกๆเลยขึ้นมาก็คืออ้าวความดันโลหิตสูงมันก็ต้องดีสิครับหมอเพราะว่าความดันโลหิตสูงก็คือเลือดมันพุ่งแรงใช่ไหมครับในหลอดเลือดมันมีแรงพุ่งเข้าไป ทำไมแทนที่น้องชายของเรามันใช้เลือดนี่ทำไมมันถึงไม่แข็งกว่าเดิมมันถึงไม่สตรองกว่าเดิม จริงๆแล้วอะครับความดันเนี่ยมันไม่ต้องการใช้เยอะอะไรเลยเวลาหลอดเลือดมีโลหิตของเราเนี่ยไหลเวียนไปมันไม่ได้ต้องใช้ความแรงอะไรเลยนะครับถ้าหลอดเลือดของเราปกติ เพราะฉะนั้นคนที่มีความดันโลหิตสูงเนี่ยจริงๆมันเกิดจากหลอดเลือดเนี่ยหลายๆท่านนะเกิดจากหลอดเลือด มีความผิดปกติครับผมไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดมันเริ่มแข็งหลอดเลือดมันเริ่มมีอะไรไปอุดตันหรือว่าพวกเยื่อบุผนังหลอดเลือดอย่างเงี้ยครับมันเริ่มเสื่อมสภาพ ซึ่งพอมันมีความแข็งมีความเสื่อมสภาพของหลอดเลือดเนี่ยน้องชายเราที่ใช้หลอดเลือดเป็นหลักเลยในการเอาเลือดไปเลี้ยงตัวน้องชายเวลาต้องการให้มันทำงานเนี่ยมันมีเลือดไปเลี้ยงในหลอดเลือดได้น้อยลงตัวน้องชายก็รับเลือดได้น้อยลงมันก็เลยเกิดที่ว่าแข็งไม่สุดแข็งไม่เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆคนที่เริ่มมีความดันโลหิตสูงเนี่ยจะแข็งไม่เต็มที่นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเลือดพุ่งแรงมันต้องดีกว่าเดิมสินะครับอันนี้ผิดนะครับเพราะว่ามันเกิดจากหลอดเลือดที่ผิดปกติน้องชายก็เลยไม่ปกตินะครับเพราะฉะนั้นหากใครที่มีความดันโลหิตสูงและมีอาการเหล่านี้ ก็แนะนำนะครับให้มาปรึกษาและทำการรักษาซะเพราะถ้าคุณปล่อยไว้นานนะหลอดเลือดมันเริ่มเสื่อมแบบ ไปไม่กลับแล้วอย่างเงี้ยครับการรักษาจะยิ่งยุ่งยากและใช้เวลามากขึ้นนะครับการรักษามียังไงบ้างถ้าเราเริ่มเป็นนะครับจะเริ่มตั้งแต่การดูแลตัวเองก็ได้ในการดูแลให้สุขภาพของเราแข็งแรงขึ้นเหมือนคนที่เป็นความดันโลหิตสูงอะครับคุมอาหารออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอระวังอาหารเค็มๆรวมไปถึงมีการตรวจสุขภาพอื่นๆร่วมด้วยเนาะหาเหตุร่วมทีนี้ถ้าต้องการให้มารักษาเนี่ยหมอจะช่วยได้ก็จะเป็นการมีการตรวจเลือดตรวจอะไรต่างๆที่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับความดันโลหิตสูงเกี่ยวข้องกับสมรรถภาพของน้องชายและก็ shock wave ครับผม shock wave เป็นการรักษาเฉพาะจุดที่ทำให้พวกหลอดเลือดกับเนื้อเยื่อแถวๆน้องชายของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นสมรรถภาพดีขึ้นนะครับหากใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องความดันโลหิตสูงหรือความดันโลหิตสูงส่งผลต่อน้องชายหรือว่าเริ่มมีอาการสามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับขอบคุณครับผม